นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหนี่ไง นี่ไงไปหาแม่เอาไปหาแม่
มาหาคุณแม่ค่ะ
ไป ไปโอ้โหเก่งจริงๆเลย
เก่งจังเล ย
โอ้โหก้าวแบบผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้โห
อือหือ
อือหือ
โอ้โห แหมก้าวแบบไม่ต้องคิดเลยนะ
โอ้โห
เก่งจริงๆเลย เออโอ้โหดีใจดีใจอ่ะ
เก่งจังเลยมาหาแม่ค่ะ
หาแม่อ่ะ โอ้โห เก่งจริงๆเลย
มาเดินมาหาแม่ค่ะ
อ่ะฮะอ่ะ
จ้ะเก่งจริงๆเลย
โอ้โหได้ออกกำลังเลยนะ
โอ้โห
อ่ะไปไปโอ้โหเก่งจริงๆโอ้ยโอ้ อ่ะไป ไหวไหมอ่ะไป อ่ะไหวอ่ะไป โอ้โห
เก่งที่สุดเลย
อือหือ
มาค่ะ
อ่ะไปเดินไปเดินไป ยังไงเมื่อยแล้วไง เมื่อยแล้วไงอ่ะไปลูกไป
หยุดพักเหรอคะน้องหยุดพักเหรอคะลูก
ดูไอ้ห้องห้องหน่อยดิดูไอ้ห้องห้อง่
แน น้องชลิสาก็เริ่มเดินแล้วนะคะ แม่พีทก็จะฝึกน้องนะคะ ให้น้องได้ก้าวนะคะ ได้ฝึกเดินแบบนี้นะคะ ให้เขาออกมาเห็นข้างนอกเนอะเขาจะได้อยากเดินนะคะ
เก่งมากลูกเดินไปเดินไป
เก่งมากค่ะมาลูกมา
เดินไป
มาหาแม่ค่ะ
เดินไปเดินไปหาแม่
อ่ะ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 ส่งจุ๊บส่งจุ๊บอ่ะส่งจุ๊บ
เดินไปหาแม่ โอ้โหเก่งด้วยนะส่งจุ๊บด้วยนะเดินไปหาแม่
มาแล้วค่ะ
ไปก้าวก้าว ก้าวโอ้โหเก่งลูกเก่งโอ้โหอ่ะตาช่วยตาช่วยก่อน แหมก้าวได้แล้วนะเนี่ย แข็งจริงๆ
เก่งจังเลย
แข็งจริงๆเลย อยากจะได้อย่างคนอื่นก็แล้ว เก้าโอ้โหเก่งจริงๆอ่ะเก่งมากลูกอ่ะไปไปโอ้โหเดินไกลแล้วนะเนี่ย
โอ้โห วันนี้เดินไกลมากเลยใช่ไหมคะ
โอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมขาอ่อนยัง
เก่งจังเลย
ขาอ่อนยัง อ่อนแล้วโอ้โหมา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 
หมดแรงแล้วเก่งอ่ะปรบมือปรบมือเก่ง
เออ คุณตาอุ้ม โอ้โหเก่งจริงๆ
เก่งที่สุดเลยส่งจุ๊บหนึ่งที
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บให้แม่ส่งจุ๊บให้แม่
ส่งจุ๊บให้พี่ๆหนึ่งทีได้ไหมคะ
เร็วเร็วเร็วเอาให้จุ๊บหน่อยคะแล้วแจกภาษาแจกจุ๊บเลยจุ๊บ
ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บเลยอ่ะจุ๊บ
จุ๊บ เร็วใครส่งใครส่ง นี่
อ่ะจุ๊บ
ส่งแล้วเก่งมากตบมือ
ยิ้มหวานหนึ่งที
ส่งให้ตาลูกเหรอ
<laughs> อ๋อส่งจุ๊บให้คุณตา โอ้จุ๊บจุ๊บรักรัก
เก่งมาก
รักรักโอ้โห
โม อ๋อ จุ๊บจุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บโอ
โอ้โหเก่งจริงๆ
้จุ๊บเหรอคะ
เอากล้องเหรอลูกเอากล้องเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ยิ้มหวานเหรอคะหนูจะยิ้มหวานเหรอคะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน เก่งมากลูกเก่งมากแข็งแรงแข็งแรงกว่านี้โอ้โห
เรียกอะไรคะ เรียกอะไรคะ
โอ้โหไหนตัวอะไรลูกตัวอะไรมา
เรียก dog เหรอคะ เรียก bird หรือเรียก dog คะ
โอ้โห
อ๋อเรียกอะไรคะลูก
โอ้โหเหรอลูกอะ เก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวว่ะว่ะ โอ้โห อะไรลูกอูอะไรล่ะ ตัวอะไรลูก อ๋อ อ๋อเอามาเหรอลูกอะ
เอ้า
ไอ้ห้องมาเหรอ
ไปแล้วค่ะ